สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเก็บส้มโอกันนะคะ ค่ะเจอลูกส้มโอแล้วนะคะยายเปริ่ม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 เลยค่ะ มาเด็ดแล้วนะคะนี่ค่ะ อ้าวดี นี่นะคะ ทุกคนเครื่องปรุงของเรามีพริกผงชูรสเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ ทั้งหมดมีแค่นี้ค่ะ ใส่พริกลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ รัวใส่ผงชูรสลงไปเลยนะคะนวลๆเลยค่ะตอม น้ำตาลลงไปเยอะๆเลยค่ะ จะได้อร่อยอร่อยอร่อยเสร็จแล้วเราจะเอาพริกที่เราตำเสร็จแล้วลงไปเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ดูนี่นะคะน่ากินแบบ ชุ่มฉ่ำอร่อยอร่อยอร่อยทุกคนถึงเวลาที่เราต้องมาแกะเปลือกส้มโอเลยนะคะ มาค่ะ ป๊าด สีชมพูไปเลยนะคะ ข้างนอกอาจจะสีเขียวแต่ข้างในสีชมพูเลยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองแกะมะนาวกันนะคะทุกคน แซ่บ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินส้มโอกันแล้วนะคะนี่ค่ะ เราชวนพี่เซลโกะมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ มากินกันเลย ผลไม้ที่เรามีก็แบบนี้นะคะนี่ค่ะหน้าตา
แล้วก็มีพริก
ค่ะนี่ค่ะแล้วก็มีพริกเครื่องปรุงนะคะนี่ค่ะ
เมื่อกี้กันเลยค่ะ
มากินกันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะมะขาม ป๊าบ อร่อยนะคะทุกคนแบบ อร่อยมากค่ะแบบ หวานๆนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
เราจะมากินมะนาวนะคะ
มาค่ะ มะนาวนะคะนี่ค่ะมะนาว กินเลยนะคะ
แล้วก็จะมากินส้มโอกันด้วยค่ะทุกคนมันไปตะวันค่ะ
นี่นะคะเนื้อส้มโอจะแน่นแน่นแน่นนะคะแน่น นี่นะคะนี่ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
กินกันเลยค่ะนี่ค่ะ
กินแล้ว
มะนาว มะขามต่อนะคะ
ไม่จบไปหรอยังไม่จบคลิปหรอ จบคลิปนะคะทุกคน
จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ